อ่าสวัสดีนะครับผมเดี๋ยวมาดูยางโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นจริงๆครับยางบริดสโตนนะครับผมไซส์สองสองห้าห้าสิบแปดนะครับนี่สภาพแบบว่ามีตุ่มกันเลยนะฮะอาจจะเลอะเลอะเนี่ยก็คือเลอะแค่ดินนะครับแต่สภาพเนี่ยคือมีตุ่มเลยถ้าเห็นสังเกตดีๆนะครับเป็นยางตัว High Performance ด้วย H P นะครับก็ย่อมาจากสมรรถนะสูงนะครับตัวนี้นะครับก็ใส่ Corolla Cross ก็ได้ใส่ cx30 ก็ได้นะครับใส่ได้หลายรุ่นนะครับอ่าเอ่อที่สำคัญเลยราคาเนี่ยนะฮะเบิกใหม่เส้นหนึ่งอ่ะแปดเก้าพันครับเป็นยาง Made in Japan นะครับถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะฮะรู้สึกจะเป็นยางญี่ปุ่นด้วยตัวนี้นะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงมีตรงไหนตรงไหนตรงไหนนะตรงไหนนะเดี๋ยวกันนะฮะผมจำได้อยู่นะครับแต่ยังหาไม่เจอนี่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 ไหมนี่ไหมแหมตอนนี้ยังหาไม่เจอนะฮะเดี๋ยวหาเจอเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะก็ประเด็นสำคัญของมันเลยก็คือว่าถ้าไปเบิกใหม่ยางเส้นหนึ่งก็แปดเก้าพันครับนะฮะขอบสิบแปดบริดสโตนนะครับแต่ว่ามาซื้อที่นี่เหลืออยู่เส้นละประมาณ สามพัน ครับถูกมากๆเลยครับผมคุ้มค่านะครับถ้ายังไงสนใจสอบถามมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้ให้แล้วครับสวัสดีครับ